เอาละครับก็สวัสดีนะครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว Euro Truck Simulator สอง ครับ วันนี้พี่ก็ขับหัวลากสแกนเนียฮะ ก็เป็นหัวลากเมืองนอกนะครับใส่ล้อแม็กแต่งซิ่งอีกตามเคยวันนี้พี่จะมาขนแมคโครนะครับผม อันนี้เป็นหัวลากของอ่าน่าจะเป็นยูทูบเบอร์ของตุรกีเนาะอ่าด้านในเป็นธงชาติตุรกีนะครับหัวลากนี้เขาแต่งไว้แล้วนะครับไม่ต้องไปตกแต่งอะไรมากเนาะวันนี้พี่พามาขนแมคโครครับผมก็จะพามาฟังเสียงรถด้วยนะครับพอดีลง mod ไปเนาะลง mod เสียงด้วยนะครับผมรถข้างหลังก็บีบแตรไล่อยู่นี่ครับสแกนเนียนี้ล้อแต่งซิ่งเรานะครับแบบนี้เลยนะเดี๋ยวพอเวลาเข้าเนื้อหาคลิปนะครับพี่จะไม่พูดนะครับผมจนจบคลิปค่อยพูดเนาะเดี๋ยวจะให้ฟังเสียงรถไปเรื่อยๆนะครับนี่แมคโครคันใหญ่เลยครับผมโอเคครับไปชมไปรับฟังกันเลยครับเพื่อนๆก่อนอื่นนะครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe ด้วยนะครับผมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนะครับพี่อาจจะหา mod ดีๆมาแจกก็ได้เนาะทุกคนเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่แปด นะครับเป็นเวอร์ชันปัจจุบันใช้ได้ทุก mod เลยนะครับโอเคไปสตาร์ทรถกันอันนี้มีเสียงสามช่าด้วยนะ
します。ご注意ください。
バックします。ご注意ください。すみません。バックします。ご注意ください。すみません。バックします。ご注意ください。すみません。バックします。ご注意ください。